มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอช้างเตือนจันทรุปราคา 2 ราศีต้องระวังเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ 22 มีนาคมเพจหมอช้างได้โพสต์เตือนล่วงหน้า ผู้เกิดในราศีทั้งสองราศีนี้ระวังอุบัติเหตุและปัญหาสุขภาพค่ะ ระบุว่าคืนวันที่ 24 และ 25 มีนาคมนี้มีปรากฏการณ์จันทรุปราคาหรือว่าราหูอมจันทร์ส่งผลกระทบต่อผู้ที่เกิดในราศีมีนและราศีกันต้องระวังปัญหาสุขภาพและอุบัติเหตุ และช่วงนี้อารมณ์จะแปรปรวนมากเป็นพิเศษ แนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระตามบทสวดที่โพสต์ได้เลยครับ หมอช้างเตือนจันทรุปราคา2ราศีต้องระวังปัญหาสุขภาพและอุบัติเหตุ สำหรับคาถาสุริยะปัปภา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ และคาถาจันทปัปภา ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ